มีครับเพชรมงคลมาเอาบิ๊กมาโชว์ด้านหน้ามาอีกตัวละตัวที่สาม นะครับเขาใหญ่
เอาเขาใหญ่นะครับเอาเขาใหญ่
ไม่เลือกเพศนะครับไม่เลือกเพศ ผู้หญิง ผู้ชาย แข่งกันได้ครับบางทีผู้หญิง ก็จะเป็นผู้ชายได้ผู้ชายก็จะเป็นผู้หญิงได้เพราะฉะนั้นเราประกวดร่วมรวมกันได้นะครับ วันนี้เราแข่งที่โคนเขานะครับ โคนเขานะครับ ถ้าท่านใดคิดว่า มีควายที่โคนเขาใหญ่กว่าสามตัวนี้ท่านจงลงสนามได้เลยนะครับ
มีฟางหมดไหม
เรา เรามีพระอาจารย์เป็นสักขีพยานนะครับวันนี้เพราะฉะนั้นต้องมีความเที่ยงธรรม
ตรงนี้
ส่วนอื่นไม่ดูนะครับกรรมการส่วนอื่นไม่ดูนะครับเราดูโคนเขาอย่างเดียว มีจูงเข้ามาในสนามประกวดได้เลยนะครับ โคนเขาใหญ่ที่สุดนะครับเราจะวัดกันเห็นเห็นเลยนะครับว่าตัวไหนโคนเขาใหญ่ มันก็เอาผู้อ้วนมาจูงโอ้ มันก็บังเขาเบิดนะ
อันนี้ชื่ออะไรครับตัวนี้
เมืองไทยครับ
ใช่นะครับ
เมืองไทยครับ
เมืองไทยนะอยู่ใส่ครับผม
ยโสธรครับ
ยโสธรเนาะครับเนาะโอ้เพิ่นเพิ่นเดี๋ยวสิใหญ่อีกสักหน่อยหนึงอยู่
อ่ะเชิญครับ
นะ
ยังรอนะครับเรายังไม่ได้เริ่มนับนะครับ ก็
ฟันแท้ผู้เดียวเดี๋ยวยังผู้บ่าวน้อยอยู่
พี่น้องที่มาร่วมงานวันนี้สีสันในงานนะครับ ปลัดกังวานแสนดงนะครับปลัดเทศบาลตำบลกุดสิมคุ้มใหม่อำเภอเขาวงจังหวัด
ซื้ออย่างครับผม
ทองแท้ครับ
กาฬสินธุ์นะครับ
ทองแท้
ซึ่งเป็นหนึ่งในคณะกรรมการจัดงานมหกรรมประกวดควายไทยจังหวัดกาฬสินธุ์
ใหญ่ปะนี่แล้วบ่ แต่ว่าเขาเพิ่นจะได้ก็ถ้าถ้าประกวดเขาก็ย่อมเพิ่นเนาะ
ในวันนี้ด้วยนะครับท่าน ได้ตั้งรางวัลนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นสีสันให้กับพี่น้องนะครับ
โอ้เนี่ยเจ้าทองแท้ครับผม ผมก็เพิ่งเห็นตัวจริงนี่แหละครับ
ย้ำนะครับใครที่ขอยืมกระบอกพ่นน้ำของส่วนกลางไปนะครับ
นี่เจ้าเขาดิน
เอาข้างที่มันใหญ่นะครับเราจะวัดข้างเดียวนะครับ
นี่เจ้าเขาดินครับ
ให้นำกลับมาคืนด้วยนะครับส่วนกลางก็จะใช้นะครับ ท่านไม่ควรที่จะเอาไปเป็นของส่วนตัวนะครับ
เหลืออีกตัวหนึ่งนะครับ ประกาศเป็นผู้ท้าชิงแล้วโก้เมืองเพชรมาไหมโก้เมืองเพชรมาแล้วครับอันนี้เดินทางมาจากจังหวัดเพชรบุรีเลยนะครับเดินทางจากจังหวัดเพชรบุรี วันนี้ขอแข่งเรื่องเขาด้วยขอแข่งเรื่องเขาด้วย นี่เดินทางมาถึงคำบงเมื่อสามวันที่แล้วนะครับเดินทางมาพักที่คำบง
อ่า รับชิดเลยนะครับวัดในส่วนโคนเขานะครับ
สามวันที่แล้ว
สวัสดีสวัสดีปอน
คือชิดเลยนะครับ อ้าวกรรไกรกรรไกรตัด กรรไกรตัดครับ
ครับ
นะครับชัดเจนนะครับพี่น้องครับ อ่าทีนี้เหลือไอโก้นะครับ ไปดูไอโก้อีกทีนึงนะครับ อ่าทีนี้ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับทะเลทอง
อ่าวัดทะเลทองนะครับ
ทะเลทองนะครับทะเลทองก็ ร่วมแข่งขันด้วยตอนนี้ยังเป็นทองแท้ยืนหนึ่งอยู่ครับไม่ใช่เขาดีแล้วครับตอนนี้เป็นทะเลทอง
ตัวนี้ก็แพ้ทองแท้แพ้เขาดินครับ
เป็นไงครับตัวนี้
ตัวนี้
ทะเลทองเป็นไงครับ ผู้กองเป็นไงทะเลทอง ทะเลทองแพ้แพ้
ปรากฏว่า ทองแท้นะครับเขาใหญ่กว่านะครับ
เย้ ขอเสียงปรบมือครับ โคนเขาที่ใหญ่ที่สุดตอนนี้นะครับ ปรากฏว่าพลิกล็อกครับพี่น้องดูด้วยสายตาอาจจะคิดว่าเขาดินเห็นเห็นเราชนะ
อ้าว
กันด้วย
ขออนุญาตนะครับ
เชือก
ท่านท่านนายก ทางสนามกลางมีผลออกมาแล้วครับ
มีผลออกมาแล้วนะครับเข้ารอบสิบห้าตัวนะครับ